สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก
การเตรียมพื้นที่เพาะปลูกโดยการเผาตอสั่งฟางข้าว เผาใบอ้อย เผาต้นและใบข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ รู้หรือไม่ผิดกฎหมาย มีโทษทั้งจำและปรับ และยังเกิดผลเสียทำให้ดินเสื่อมโทรมเกิดฝุ่นละออง หมอกควัน และก๊าซพิษ ที่สำคัญทำลายสุขภาพ โดยเฉพาะระบบทางเดินหายใจ ส่งผลให้เกิดโรคต่างๆ รวมทั้งก่อให้เกิดการติดเชื้อไวรัสที่ทำลายระบบทางเดินหายใจได้ง่าย เกษตรกรยุคใหม่ปลอดการเผาปลอดภัยได้ 5D
กลับมาในช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือว่าสปก.นะคะ ปีนี้เนี่ยกำลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่ 46 แล้วค่ะ ยังคงเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่มุ่งมั่นนะคะในการที่จะพัฒนายกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกรนะคะ ให้เกษตรกรนั้นสามารถใช้ที่ดินนะคะในการทำกินอยู่ได้อยู่ดี และอยู่อย่างมีความสุขบนผืนดินที่เป็นผืนดินทองคำติดตามรายละเอียดกันได้ในช่วงนี้ค่ะ
สวยไหมล่ะครับ นี่คือสวนของผม มีทั้งสลัด กวางตุ้ง ผักบุ้ง มีเคล และที่สำคัญผักของผมเป็นผักอินทรีย์ครับ ผลิตตามมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ เพราะผมอยากมีชีวิตที่ยืนยาว และผมอยากอยู่กับคนที่ผมรักไปนานๆ และไม่อยากเสียใครไปอีก เหมือนอย่างที่ผมเคยเสียพ่อไป เมื่อก่อนพ่อผมก็เป็นเกษตรกรนี่แหละครับ แต่เป็นเกษตรกรที่ใช้สารเคมี เพราะคิดแค่ว่ามันเป็นอะไรที่ง่าย ได้ผลผลิตที่เยอะ แต่มันก็ไม่ดีเสมอไปทุกครั้งหรอกครับ เพราะทุกครั้งที่เขาฉีด มันคือทุกครั้งที่เขาได้รับกลับมา พ่อ พ่อไปไหน พ่อ พ่อ พ่อไปไหน สาเหตุนี่แหละครับ คือสาเหตุที่ทำให้ผมเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงเพื่อคนที่ผมรัก และผมก็ได้พบกับคนที่ทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันนั้นมา พี่เขาช่วยทุกอย่างจริงๆครับ ใส่ใจในทุกๆเรื่องทุกๆรายละเอียดที่ผมอยากรู้ ผมอยากจะเห็นรอยยิ้มของคนที่ผมรัก และอยากให้เขาส่งต่อรอยยิ้ม ส่งต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ ตกทอดไปสู่ลูกหลานในอนาคตต่อไป ขอบคุณสปก.ที่ไม่เคยทิ้งพวกเรา และทำให้ผมรู้สึกว่าเราคือครอบครัวเดียวกัน และผมตั้งใจที่จะทำให้ผืนดินผืนนี้เป็นผืนดินทองคำ
ติดตามรายการคนไทยหัวใจเกษตรได้ค่ะ ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 6 โมงเช้าทางช่อง MCOT HD กดหมายเลข 30 วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะปุกกับมวยพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผมมีความเชื่อมั่นนะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยปัญหาทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันที่อยู่ที่การทำความเข้าใจกัน นะครับ อยู่ที่ คนที่รู้ปัญหาจริง รู้วิธีการแก้ไขปัญหาจริงมาพูดคุยร่วมกัน คราวนี้ ที่ถามว่ามั่นใจแค่ไหน มันมั่นใจที่ว่า ปกติเนี่ยถ้าต่างคนต่างทำมันแก้ไม่ได้หรอกครับ แต่วันนี้ เราจะได้รับความร่วมมือของทุกภาคส่วน ไม่ว่าภาคราชการภาคเอกชน หรือแม้แต่พี่น้องชาวนาเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย จะขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ได้ดังนั้นความเชื่อมั่นผมตอนนี้ผมว่า จะแก้ปัญหาได้และก็สำเร็จด้วยนะครับ ผมเชื่อมั่นอย่างนี้ครับ